ได้ข่าวว่ามังคุดมันตก เราจะไปลองหามังคุดกันดู ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์มากแค่ไหนนะ มังคุดเนี่ย หรือว่าราคามันจะดีแค่ไหน แต่ว่า <coughs> เท่าที่รู้ของมันขายเราเนี่ย มันหลายบาทละ ราคาที่มันขาย โอ้ my god ไม่เปิดทีใช่โอ้ซึ่งพอไปดูราคาที่โอ้เดินแทบไม่ไหว <coughs> ถ้าดูที่เมเยอร์เนี่ย ราคามัน5ลูมี่ 5ลูมี่ปัญหาคือ ถ้าเราหามันได้แล้วเราจะขายมันได้กี่บาทเท่านั้นเอง ที่มันน่าสนใจไม่น่าสนใจเท่านั้นโอเคมาดูแมพที่มันตกก่อนแล้วก็จุดตกก่อน มองแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ <coughs> ตก เพราะว่าแถวในแมปตรงจุดนั้นนะมันจะตกพวกแอปเปิลเขียว กล้วย แล้วก็แอปเปิลแดงไม่แน่ใจ แต่ว่ามันก็เข้าไปบางครั้งก็จะเจอมังคุดด้วย <coughs> อ่ะมาดูเส้นทางเวนเส้นทางที่จะเดินเข้าไปเก็บไปหามังคุด แล้วก็ไปเช็คราคาเนี่ย ถ้าเกิดเราหาได้แล้วเราขายเนี่ยนี่ไม่พูดถึงการขายให้กับคนนะหมายถึงขายในเว็บเมกาแลนด์เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบ <coughs> หาแล้วขายคนไง รู้สึกมันขายยาก มันเหมือนกันเสนอขายของอะมันยากก็เลยแบบ ถ้าเราตั้งขายในเว็บมันจะได้เท่าไหร่แบบนี้ดีกว่า เกมมังคุดเนี่ย มันจะอยู่ในแมป Poison Garden อยู่ในแมปเห็ด ต้องเข้าไปทาง Rocky Road แล้วก็ เข้าแมปต่อไป Poison Garden ทีนี้ <coughs> ถ้าเราไม่พกมานาไปเนี่ย มันต้องโฟกัสเลยว่าเราจะเข้าไปเพื่อทำอะไรยังจะ ตั้งใจจะเข้าไปเก็บเห็ดเนี่ย ก็คือต้องเดินทะลุไปเลย แล้วก็ไปเก็บ หรือว่าจะแค่หาทองแดงทุบหินเนี่ยก็ เข้าแมปแรกแล้วก็ตีตีหาหา แต่ว่าถ้าเกิด เหมือนส่วนตัวเนี่ย จะเข้าไปหามังคุดเนี่ย เราก็ต้อง เล็งไปที่มังคุดอย่างเดียว ทีนี้วิธีการเข้าไปเนี่ยก็ ทำ <coughs> สูตรเดิม ทำแมปให้ยาวไว้ เดินลงมา เก็บเฉพาะผลไม้ ที่เราเห็นแล้วก็เดิน ทองแดงอะไรเนี่ยเราจะไม่สนใจนะ เราจะข้ามไปหมดเลย <coughs> เดิน ลงมาจนสุดแมปด้านล่าง ก็โชคดีนะ ไม่เจอทองแดงเลยสักก้อน <coughs> ทองแดงจะมีอยู่ที่แมปนี้บ้างเล็กน้อย มีบ้างเล็กน้อยว่าเป็นหลักเลย แล้วก็ จะมีอยู่ในแมป เห็ดเนี่ย บ้าง แถวๆนี้จะมีอยู่บางครั้ง <coughs> แต่ช่างมัน อันนี้เราจะ โฟกัสไปที่การ เข้าไปหา มังคุดอย่างเดียว <coughs> เข้ามาตรงนี้ จุดนี้เนี่ย ให้เราตี แนวที่มันบังอยู่ด้านข้างเนี่ย มันจะมีช่องให้เดินเข้าไปอยู่ <coughs> เนี่ยจะใช้มานาน้อย เดี๋ยวก็เดินเข้าไป เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะบังอยู่นิดๆหน่อยๆ เนี่ยไม่ต้องไปตีแถวนี้มันจะเสียมานาเยอะ เพราะฉะนั้น <coughs> มองข้างท่อนซุงแล้วก็ตีมันเข้าไป แล้วก็เดินแอบๆเข้าไป วิธีการเดินมันอาจจะเดินยากหน่อย ให้กด สิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยถ้ามันเข้าไปได้เนี่ยมันจะเดินเข้าไป แล้วก็กดจุดอื่นอย่างเร็ว หรือไม่กดค้างเข้าไป เนี่ยเข้าไป ทีนี้เข้าไป <coughs> ส่วนกั้นส่วนที่2ก็คือส่วนนี้ พยายามตีสิ่งที่มันมีขนาดเล็ก หรือใช้มานาน้อยๆเนี่ยอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะมี ต้นเห็ด แล้วก็จะติด น่าจะติดอันชิ้นหลังเนี้ย ตีเสร็จก็จะเดินเข้าไปได้ขั้นหนึ่ง ทีนี้ขั้นด้านในเนี่ย เนี่ยมันก็จะติดอีก น่าจะติดพวกกิ่งไม้พวกหญ้าอยู่นิดหนึ่ง แล้วก็ตี กดตีที่ด้านหน้าของเรา <coughs> ไอ้ตัวนี้ใส่ของมาเยอะมันก็เลย แบบทุบไม่กี่ครั้ง แบบนี้มันจะใช้มานาเยอะเพราะว่าสถานะที่แบบพอเราเข้ามาแล้วตีต้นเห็ดเนี่ยเราจะติดสถานะเนี่ยใช้มานาเยอะ วิธีการแก้ก็คือกินเห็ดที่ได้ในแบบนี้แหละ <coughs> แต่ว่า ช่างมันเรา ตีให้มัน หาเส้นทางที่มันทะลุมาตีดีๆอ่ะมันจะไม่ต้องใช้มานาเลยไม่ต้อง กิน ของเข้าไปเลย เข้ามา เนี่ยให้เราดูแนว ดูกวาดตาดูเลย อันนี้อาจจะเป็นมังคุดที่ยังไม่สุก มังคุดเขียว แบบนี้ กวาดตาดูแถวนี้แล้วก็ เนี่ยที่เจอก็ถ้าที่เคยเจอก็คือเจอแถวนี้ แถวนี้ ขึ้นมาแถวนี้ แล้วก็แถวนี้ <coughs> ได้ข่าวว่าตกตรงนี้ด้วยแต่ก็ที่เจอก็คือแถวนี้ วิ่งขึ้นไป <coughs> ด้านบนทำแมปให้ยาวมันจะได้ดูได้ทั่ว แล้วก็ <coughs> ชั้นเนี้ยจะ สามารถตีเข้าไปได้อีกหน่อยหนึ่ง หลังนี้จะมีของแต่ว่า มันก็เป็นเห็ด ได้ปะ ว้าย ไปกินน้ำเย็น เพื่อนกินน้ำไม่เย็นคอยกินน้ำมาก ส่วนเข้ามา ที่มันมีรู้สึกเคยเห็นนะมันมีคนได้ดอกไม้แต่แถวนี้ด้วยแต่แถวนี้ ส่วนตัวเข้ามายังไม่เคยได้ แล้วก็ด้านในนี้จะเป็นเห็ด ไม่เห็ด ฟ้าไอเห็ดฟ้าวะไม่เห็ดเหลืองก็เห็ดขาว แล้วก็ <coughs> มันเหมือนกับเป็นแมปให้เก็บผลไม้ มันจะไม่เหมือนกับแมป ให้มาหาเห็ดอะไรสักอย่าง เพราะมันผลไม้อย่างเดียวเลย <coughs> โอเค แล้วก็ตัวอย่าง ตัวอย่างของ ที่ ได้เจอก่อนหน้านี้ก็คือเนี่ยตัวอย่างก็คือพอเราเข้ามา <coughs> พอเราออกมาจาก จุดนี้จุด เห็ดที่มันกั้นเนี่ย <coughs> แล้วก็เดิน มาเสร็จ เคบริเวณ ที่บอกตอนแรกก็คือ <coughs> แถวแถวขวามือไอแถวแถวซ้ายมือเนี่ย มันเหมือนกับตกผลไม้อะแล้วก็มีโอกาสที่จะตก มังคุดด้วย เนี่ยก็คือ ตัวอย่างที่เจอ มังคุด ผลไม้เยอะมากเลยถ้าเข้ามา แทบจะเรียกว่าแมพผลไม้ แล้วก็ ในนี้ก็จะเป็นเห็ด แต่ก็ไม่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นแมปนี้ดูแล้วที่น่าจะดูดีสุดก็คือตกดอกไม้กับ ดอกไม้ที่ยังไม่เคยได้นะ แต่ <coughs> เคยเห็นในคลิปคนอื่นนะเห็นมีได้อยู่ แล้วก็เป็น มังคุด ทีนี้ เราจะไปดูราคามัน <coughs> ในเว็บ Megaland เนี่ยว่ามันราคาเนี่ย ควรค่าแก่การ ขายหามาขายหรือเปล่า ไปดู เหลือกี่กล่อง
เหลือห้า
5เอง
ห้ากล่อง
ใช้คำว่า5กล่องนะคำว่า5เอง <coughs> มันชื่ออะไรแมงคุด แมงโกตีน เอาเป็น <coughs> 0.05 น่าจะเป็นราคาต่ำสุดเลย ถือได้ว่าเกลื่อนแน่เลยเนี่ย ไปดูวันที่เขาตั้ง เขา ตั้งขายเมื่อไหร่เนี่ย <coughs> วันก่อน โอเคครับอาจจะดูยากไปดูเป็น <coughs> ลูมี่ 0.39 <coughs> คำนวณ คำนวณหน่อยดิ คำนวณ <coughs> อันนี้เราจะดูแค่ ตัว <coughs> ราคาหลักๆนะ ยังไม่ต้องพูดถึงพวก หัก 5% อะไรแบบเนี้ย เพราะเดี๋ยวมันจะแบบ เหมือนเดิม ทำลายกำลังใจ ว่ามันจะได้น้อยกว่านั้นอีก มังกรทีน โอเค <coughs> ถ้าเราวางขาย 0.39 เอาแบบสมมุติว่าขายออกแล้วกัน <coughs> 0.39 0.39 รูมิ เนี่ย สมมุตินะ 5% อะไรไม่ต้องช่างมัน ทีนี้ไปดู เคครับ เคครับ อันนี้ยังไม่ออกอยู่ เคครับ เคครับ เราต้องแลก เซลล์ โอ้ ออกจากแมปแป๊บ ไปดูเรทของมันเท่าไหร่ ดู 0.0981 เท่าเมื่อวานนะ 0.0981 โอเค <coughs> ทีนี้ เราก็เอามา แลกเป็น แล้วก็ดูราคา ถ้าเราไปขาย ใน Bitkub 437 437เลยแล้วกัน ดูในราคาปัจจุบันเลย <coughs> โอ้ my god 16 บาท ลองนึกดู เวลาหักภาษี หักอะไรไป ไม่ใช่หักภาษี ค่าฟรี ค่าอะไรไปเนี่ย มันทำให้เหลือสักเท่าไหร่ได้ น่าจะสักประมาณนัก10 กว่าบาท 12 บาท 10 บาท 10 ไม่น่า10 บาท สัก12 บาท 13 บาท หัน <coughs> ลองคิดดูว่าน่าสนใจหรือเปล่า แต่มันตกจริงๆนะ <coughs> สรุป อีกทีแล้วกัน ว่าวิธีการ เข้าไปหามังคุด คือ <coughs> เดินลงมาจากแมพเดินลงมาจนสุดทางเลย แล้วก็เข้าไป แมพRocky Road Rocky Road <coughs> ก่อน เนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปหามันเนี่ย เราก็ต้อง พยายามไม่ตีอะไร แพทใหม่เนี่ย เวอร์ชันใหม่เนี่ย ก็คือเวอร์ชัน 0.3.0 เนี่ย มัน แก้เรื่อง ไม่ใช่แก้อะไร มันปรับให้ เนี่ยระยะการเดินของการ จุดเป้าหมายเนี่ย การกดเป้าหมายเดินเนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ย มันจะกด ข้ามไป แล้วก็เดินได้เลย ตรงไหนที่เดินได้มันจะเดินไปเลย แต่ว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ย 3.0.3 เนี่ย มันไม่ให้เราเดินไกลๆแบบนั้นละ เราจะได้ระยะหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็เดินเข้ามา พยายามไม่ตีอะไร เพราะว่าแมพเห็ดเนี่ย มัน พอเราไปตีเห็ดเนี่ย มันจะใช้มานา เพิ่มขึ้น อยู่แล้ว <coughs> ที่เราเดินเข้ามา ปุ๊บเนี่ย พยายามดูช่อง ข้างท่อนซุง เนี่ยพยายามกดเข้าไปข้างในเนี่ย ดูว่ากดได้ไหม กดไม่ได้เนี่ย น่าจะแบบมีอะไรขวางอยู่ หรือไม่ก็ ลองดูนะ รอบนี้ <coughs> มันบังเราเลย ก็เจาะเข้าไป แบบนี้ก็ยังจะติดอยู่ ก็ตีพยายามตีเห็ดต้นเล็ก ตีพวกเห็ดพวกนี้จะได้ไหมนะ โอเคจากนั้น พยายาม ตีสิ่งที่มันบังอยู่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชิ้นเล็กๆ โอเค บังเข้าไป แล้วก็ โอเค โอเค อันนี้ยังติดอยู่อีกนิดหนึ่ง ลองเติม มานาไปหน่อย โอเค หลุดแล้ว จากนั้นก็กวาดตาดูทางซ้ายมือ เท่าที่เจอนะ ตอนนี้เจอ2ลูก ก็จะอยู่ทางซ้ายมือหมดเลย บริเวณ <coughs> เห็ดต้นนี้ ต้นใหญ่ต้นเนี้ย เป็นกวาดตาดูแล้วก็ถ้าเจอมันก็จะเห็นเลย แล้วก็พยายาม เก็บผลไม้ เพราะมันคือแมพผลไม้ หลังนี้จะเป็นเห็ด มานาเราพอไหมเนี่ย มันยังไม่พอนะ โอเค แล้วก็เคยเห็นคนเจอดอกไม้ก็แถวๆนี้ เนี่ย แล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นเห็ด เรียกได้ว่าเป็นแมพผลไม้เลย เพราะผลไม้เยอะมาก อันเนี้ย ก็หมด แล้ววิธีการเข้ามาหา มังคุด แต่ราคาเนี่ยแบบสุดๆมากเลย แต่ถ้าใครแบบว่าว่ามันมีช่องทางแบบ ขาย ที่มันได้ราคาดีกว่านี้ก็น่าสนใจอยู่ โอเค มังคุด หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า แอปเปิลม่วง